สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันในช่องปาลีร้อยแปดอาชีพนะคะ วันนี้พาทุกท่านมาห่อต้น ต้นจิกนะคะ เป็นจิกน้ำเนาะจิกจิกน้ำจิกนาจิกที่ เขาเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและอยู่ในนานะคะ ทุกคนเราก็ไปขุดมาตั้งแต่เล็ก ๆนะคะ แล้วพ่อเขาก็ปลูกไว้ที่บ้านนะคะ แล้วคราวนี้มันใหญ่แล้วค่ะ ก็เลย อ่ะมาห่อกันนะคะ พี่ลีก็ห่อคนเดียวนะคะ ห่อเสร็จไปแล้วหนึ่งต้นนะคะ ต้นนี้นะคะ ถ้าติดเรียบร้อยแล้วก็ราคาจะอยู่ที่ประมาณ สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ สี่พันห้าร้อย บาทค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะ ถ้าติดนะคะ อันนี้พูดถึงถ้าติดนะคะ ถ้าไม่ติดก็เป็นไม้ฟืนค่ะ <laughs> ต้นนี้ถ้าติดก็คือ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ ต้นนี้ค่อนข้างสูงใหญ่เหมือนกันนะพี่แต่ต้น
อืมจ้ะ มันไม่มีมันไม่ติดดินมาทางต้นต้นเลย
มันไม่ติดดินมาทั้งสองต้นนะคะตอนที่พ่อปลูก
เดี๋ยวมันเตะของมาปลูกที่บ้าน
ตอนที่พ่อปลูกคือพ่อพ่อวางไว้เฉยๆแล้วมันก็
อืม
มันก็อยู่มาได้ แต่คราวนี้เราจะขุดมาห่อนะคะ ทุกคน ห่อเพื่อที่จะจำหน่ายขายนะคะ ก็เวลาห่อนะคะ พี่หลีใช้สแลนสองชั้นนะคะ แล้วก็เอาดินผสมขุยมะพร้าวนะคะ ผสมขุยมะ
ใส่กุ้งเปล่าเยอะเลย
ใส่ขุยมะพร้าวให้เยอะๆเลยนะคะ
แต่โอกาสแต่ว่าน้ำติดต่อมันมีหลักคอยตรงเนี้ยหลักอ้างกิน
อืมมันมี มันมีรากฝอยรากหากินเยอะอยู่พี่หลีบอกว่าน่าจะติดนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาห่อกันค่ะต้นนี้ห่อเสร็จไปเรียบร้อยนะคะ
คอยเลย
ในไลฟ์สดเราก็ห่อให้ดูต้นนี้ในไลฟ์สดไปประมาณสี่สิบนาทีนะคะไลฟ์ต้นนี้ให้ดู แต่ต้นนี้นะคะ พี่หลีเขาจะห่อให้ดูค่ะ ยกคนเดียวเลยนะคะ พี่หลียกคนเดียวนะคะ ทุกคน มีรากฝอยค่อนข้างเยอะนะไม่รู้จะติดหรือเปล่า ก็ฝนจังหวัดสงขลาฝนก็เริ่มมาแล้วนะคะฝนเริ่มมาแล้ว
หลักสูงจังเลยว่ะ
น่าจะ น่าจะติดอยู่นะ ก็ รากสูงอ่ะ
จะเล่นพ่อไหมเดี๋ยว
สเลนไม่พอหรอกถ้ามันสูงก็เย็บขึ้นไปอีก ก็เพิ่มขึ้นมาอีก
เอาได้ได้ได้
ได้เหรอ นี่ฮะ หลายคนนะคะ มาดูคลิปเราขุดต้นจิก แล้วก็ห่อต้นจิกเนาะ ก็ใส่ขุยมะพร้าวให้เยอะๆค่ะ ต้นจิกมันชอบน้ำอยู่แล้วเนาะมันเป็นไม้น้ำ
น้องยิบไม้ไป
เวลาออกดอกนี่จะสวยมากเลยนะคะ
น้องจำนี้
ทุกคนเนาะ
ผม
แต่ต้นนี้พอมายืนแล้วมันสูงใหญ่มากเลยทุกคน ต้นนี้ก็น่าจะสี่พันห้าเหมือนกันนะนี่
ถ้าติดก็โอเคแต่ว่า
อืม
มันยิบเทียบอีกแล้ว
ถ้าติดนะ
ถ้าไม่ติดก็คือ
สี่พัน
ไม้พื้น
ไม่ฝืน ถ้าติดนะทุกคนประมาณสี่พันสี่พันห้าเลย
อืม
อยู่ในนี้แหละไม่ถึงห้าพัน
อะไรกับถ้าไม่ติดก็ไม้พื้นเรียงไงกับต้นไม้
ต้นไม้มันก็ต้องเสี่ยงนะคะห่อให้ดีเพิ่งขุดมาเมื่อวานตอนเย็นนะคะ วันนี้ตอนเช้าก็ มาห่อเลยนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ
นี่เตียง
วิธีการห่อก็ห่อใส่สแลนนะคะ แล้วก็ใส่ขุยมะพร้าวอัดขุยมะพร้าวผสมดินให้เยอะๆค่ะ ผสมขุยมะพร้าวเยอะๆมันจะได้ชื้นๆนะคะ
มันจะได้ความชุ่มชื้นจะอยู่น้ำเขา
เพราะมันเป็นต้นไม้ที่ชอบน้ำมากนะคะรดน้ำเช้าเย็นนะคะ รดเวลารดน้ำนะคะรดตั้งแต่ปลายยอดลงมาเลยนะคะ ฉีดนะคะ ฉีดใช้การฉีด ใช้การฉีดให้มัน
เดี๋ยวไปเอาวางกันฟังนู่นสักทีจับจับจับไปนี่
ใช้การฉีดให้มันอ่า
ถือน้อยๆถือครับต่อ
น้ำไหลลงมาที่ต้นนะคะ อาบน้ำให้เขานะคะ นี่ค่ะ ต้นเสม็ดแดงของเรา นี่ค่ะ ต้นจิกของเรา ถ่ายให้ดูนิดนึงค่ะ วิธีการห่อก็ง่ายๆค่ะ ขุดมาแล้วก็ ใช้สแลน ห่อให้หนาๆก็หน่อยก็สองชั้นนะคะสองชั้นสแลน
หยิบเลยหยิบเลย
แล้วก็ ใส่ขุยมะพร้าวเยอะๆ
ตัวความชุ่มชื้นนะ
เพื่อความชุ่มชื้นค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ น้องทองทอง เนี่ยค่ะ เจ้าของ เจ้าของต้นเสม็ดเอ่อเจ้าของต้นจิกค่ะ มาแล้วค่ะ เจ้าของต้นจิก
ฝนตกอยู่แล้วนะ
ฝนทำท่าจะตกแล้วค่ะสงขลา
ครับตอนนี้ก็ได้อ๋อเสร็จแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่สวยเยอะครับไม่จำเป็นต้องให้มันสวยเยอะนะครับเอาไว้พอมันไอ้ต้นไม้มันติดนะครับ สิ่งสำคัญคือไอ้ต้นไม้ติด แต่ถ้าเราได้สวย ทำหัวไว้ต้นใหญ่ก็ดีนะครับแต่มันนักตะกี้เวลายก อ่าครับนี่ประมาณนี้ครับ สูงครับตอนนี้สูงเกือบสี่เมตรเลยครับ ครับ ได้ครับต้องตอน สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ